เชิญครับเชิญครับเชิญครับสวัสดีครับเชิญครับ
ตีตีพี่โต
เชิญครับเชิญครับ
แพทริกค่ะ แล้วก็ริวจิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโทมัสครับ
มีโทมัสแล้วก็ต้องมี
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับป๋อครับ สวัสดีครับตี๋ตี๋ครับ สวัสดีครับแพทครับ สวัสดีครับริวจินครับ สวัสดีครับน้ำปิงครับ สวัสดีครับเก่งครับ
สวัสดีครับเฟิร์สวันครับ
สวัสดีครับเติ้ลครับ
โอ้โห
กันทุกคน
ฉันฉันไม่รู้ฉันจะยืนยังไงดี ฉันอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วย เออ เราให้ใครเป็นตัวแทนดีอ่ะ
ให้ตัวแทนไหมตัวแทนไหมครับอวยพร Kazz Magazine หน่อยครับ
ใช่ใช่เขาสิบเก้าปีแล้ว มีใครตรงนี้ยังไม่สิบเก้าบ้างไหมคะ
โอ้ น้องก้องน่าจะอยากพูดอะไรบางอย่างนะครับ
ยังไม่สิบเก้าเหรอ
ก้องเหรอ
มา
ครับผมก้องก็เป็นตัวแทนอวยพรแล้วกันนะครับ ก็ สิบเก้า ปี Kazz Magazine นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ สิบเก้า ปีแล้วก็พวกเราก็เคยแบบมางาน Kazz Magazine แบบว่า
ได้
Kazz Award แบบว่าบ่อยมากแบบเกือบทุกปีนะครับ ก็ดีใจที่ปีนี้ได้มาครับ ก็ขอให้ Kazz Magazine นะครับ อยู่ในวงการบันเทิงไทยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้แบบทำคอนเทนต์สนุกๆกับทาง Kazz Magazine บ่อยๆด้วยครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ขอให้ Kazz Magazine นะครับ ก็ทำคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ออกไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ให้พวกเราได้อยู่ในคอนเทนต์นั้นๆด้วยเนาะ ขอบคุณดูมันดีค่ะ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ดูมันดีนี่เรียกเสียงจนแบบโอ้โห ยังไม่หมดใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปเรียกเสียงกันต่อด้านโน้นนะคะ เชิญเลยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ละคนเนาะเริ่มจากทางฝั่งมาร์คริสบ้างค่ะ
ครับครับ
แนะนำตัว
ส สวัสดีครับมาร์คิสกัสครับ
สวัสดีครับ
คอปเปอร์บัสครับ สวัสดีครับผมเอบัสครับ
ขอเป็น บี เอส ด้วย น่ารักน่ารักมากเลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
ครับ
อวยพร Kazz Magazine หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเอมีอะไร
เราจะได้เติบโตไปกับบัสกันอีกนานมากพร้อมๆกับ Kazz Magazine ด้วยนะคะ
ครับ ใช่
ถ้าอยากขอคนละคำให้กับ
อืม
Kazz Magazine หนึ่ง สอง สามโอ้โหวันนี้ไม่มา สิบสอง คนเนี่ยนะได้ สิบสอง คำเลยอะ
สามคนครับ
เออเอามาเฟสก่อนค่ะหนึ่งคำ
สุด ยอด มาก
สุดยอดมาก สุดยอดมากจริงๆอ่ะขอเสียงให้กับพวกเขาค่ะ
ขอบคุณ รู้สึกว่าคำว่าศิลปินก็ ขอบคุณ Kazz ให้ผมเป็น superstar Oh my god My heart my heart.
สวัสดีค่ะฟรีนเบคกี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัล Couple of the Year นะคะ Kazz นะคะที่มอบให้